สวัสดีครับ พบกับร้าน สี่สิบสาม Motobike นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อค kyt รุ่น tt Corse มา เรามาดูกันว่าสีสันจะสดใสสวยงามขนาดไหน นี่ เราจับตัวแรกเลย นี่เลยครับผม ตัวนี้เป็นลายของ Dollar Porta Replica นะครับ สวยงามครับทรงแล้วก็ match กับสีมาก ราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สวยงาม ตัวนี้มีทั้งหมด สอง shelf คือ สอง ขนาดหมวก ก็คือมีขนาด เอส เอ็ม หนึ่ง ขนาด แล้วก็ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อีก หนึ่ง ขนาดนะครับ ตัวนี้นวมถอดซักได้ ช่องลมมีทั้งหมด สี่ ช่องลม อันนี้ที่ใส่ชิวดำอยู่นี้ก็คือว่าจะเป็นไซส์ของ M shelf M นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ผมจะเทียบให้ดู ก็จะไม่ต่างกันมากนะครับผมนิดหน่อย แล้วก็น้ำหนักเบา ตัวนี้ warranty ในเรื่องของน้ำหนักเบานะครับ ส่วนเรื่องของตัวกระจก ก็จะเป็นตัวกระจกแบบกันรอยขีดข่วน แล้วก็กัน ยู วี นะครับ ส่วนเรื่องชิลราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทครับผม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ที่ร้าน สี่สิบสาม Motobike นะครับ โชคชัยสี่ ซอย สี่สิบสาม ครับผม ตัวหมวกราคา สามพันสองร้อย บาท นี่ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าผมได้ทำรีวิวไปคลิปที่แล้วเรียบร้อย โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ kyt tt Corse ตัวใหม่นี้นะครับ แล้วก็สีใหม่สีนี้ Dollar Porta Replica ครับผม ราคา สามพันสองร้อย บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ